ครับวันนี้ก็จะมาบอกนะครับถึงวิธีนะครับ ใครที่เอ่อรู้สึกว่านะครับหางตัวเองเวลาเราออกตัวเนี่ยแล้วตัวพ่วงแบบมันมีเสียงกึกๆนะครับ เหมือนรู้สึกว่ามันหลวมนะครับเอาง่ายๆเนาะ คือเราถ้าเรารู้สึกว่ามันหลวมนะครับ เรามาแก้ที่ตรงนี้ได้นะครับ คือมีตัวปรับอยู่ตรงนี้นะครับ ให้ให้มันแน่นได้นะครับ ก็แต่ว่าก็อย่าเอาแน่นมากนะครับ เพราะว่าถ้าแน่นมากเนี่ยเราจะดึง ตอนเราถอดหางเนี่ยเราจะดึงสลักออกไม่ได้นะครับ ก็เอาแค่พอประมาณนะครับ เวลาตั้งนะครับ ก่อนล็อกนะครับเราก็ ไปดูเอ่อไปดึงดูตัวสลักก่อนนะครับ ว่าเออมันถอดออกได้ไหมนะครับ แต่ถ้ามัน มันถอดออกได้นะครับ เราก็เอาแค่นั้นนะครับ ถ้าเราขันตั้งแล้วนะครับ เราถอดออกไม่ได้ แล้วก็คลายกลับมาคืนอีกสักเกลียวสองเกลียวอย่างนี้นะครับ ค่อยๆตั้งเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือนะครับ มาดูตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ อยู่ฝั่งซ้ายนะครับ จะอยู่ฝั่งซ้ายของตัวรถนะครับ ของคน ขับเนาะนี่นะครับ มันจะมีตัวตั้งเนี่ยจะอยู่ข้างในนะครับ ซึ่งเป็นหกเหลี่ยมนะครับ หกเหลี่ยมเบอร์หกนะครับผม แล้วก็ไอ้ตัวล็อกเนี่ยที่เราเห็นเป็นน็อตเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น เบอร์ประแจประมาณเบอร์ยี่สิบสองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ปรับตั้งดู ใช้ประแจเบอร์ยี่สิบสองนะครับ ขันนะครับ ขันคลายล็อกตัวนี้ออกมานะครับ ผมหมุน หมุนออกมานิดๆหน่อยๆนะครับ โอเคพอได้ระดับแล้วเราก็ตั้งล็อกเข้าไปนะครับ อย่าให้ ตัวตั้งเนี่ยมันเลยน็อตตัวนี้ออกมานะครับ สำหรับรุ่นนี้เนาะ แล้วก็ทำการล็อกนะครับ แค่นี้นะครับก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็แค่คลายนะครับคลายน็อตออกมาแล้วก็ตั้งนะครับ ให้มัน ให้มันแน่นนะครับ แต่ถ้ามันแน่นไปมันก็จะดึงสลักคิงพินออกไม่ได้นะครับ แล้วก็ เอ่อ ก่อนตั้งนะครับ ให้ไปดึงสลักคิงพินดูก่อนนะครับผม โอเคนะครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ความรู้เล็กๆน้อยๆครับผม สวัสดีครับ